Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, paṇidhī ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, loke jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagantho, jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukhāvena sotthī hontu nirantaraṃ.
Mānussadhammaṃ āsūpanāyikaṃ ārāmariyyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti. Tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajjānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmīti. Tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha
วันนี้วันเณรใหญ่ วันเณรใหญ่
ไม่ต้องยืนชิดกันเกินไปนู่นแหละ เรียงมาทางห้องน้ำก็ได้ ยืนต่อแถวกันมา ไม่ต้องใส่เยอะ มันเดี๋ยวไม่พอเณรน้อย มีทั้งเณรน้อยอยู่ด้านหลังด้วย ตัวน้อยจริงๆ วันนี้
Pukkusena kiñci parivaṇṇeti sabbamevābhivaḍḍhati.
Dukkhatā ca anattā ca sabbedaṃ ca anattatā. Tassāpakaṃ sataṃ suttaṃ yaṃ sambuddhena bhāsitaṃ. Yoniso suṃ bhagavā etadavoca: Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ
bhavantu te.
สำหรับการสวดพระพุทธมนต์ ในการบรรจุอัฐิธาตุคุณยายสอน ทะวงศ์นา คุณพ่อกร ทะวงศ์นา ก็เสร็จสิ้นแล้ว โดยมีองค์หลวงปู่เสถียร คุณวโร เป็นประธาน
Saṅghapūjā. Mahābhogavaho vandāmi bhante cetiyaṃ supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ
สาธุ ผู้เมตตารับแล้ว แล้วเราจะได้กล่าวถวายภัตตาหาร
เทศน์อยู่ฟ้า ภาวนาอยู่ตีนสิ้นอยู่ติ ว่าอย่างไรเมื่อกี้นี่ เพิ่นว่านี่
ออกติ๊กต็อกอีกแล้ว โอ้ย มันได้เลย มันมาอย่างนี้เนี่ย จังว่าอยู่นำหลวงพ่อคำบัวนี่ มีแต่ม่วนกับม่วน ลืมฮอดกลับบ้าน ลืมฮอดอยากสึก ตะกี้อยากสึกหลาย ย้อนมันเป็นปีพี่ชายเงี้ยเนาะ นะ
เป็นเฮากินน้ำฮ้อนกัน คุยกันอยู่โรงน้ำฮ้อนบ่
เออ
ถึงจับเส้นเพิ่น เอ้า เอาข้างหนังอยู่ไสบ่ขึ้นนี่
เอาอีกแล้ว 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 เอาอีกแล้ว
มาเที่ยวไม่กินแต่ว่าคุยกัน
มาร่วมกัน ถือว่าเป็นบุญใหญ่วันนี้ได้ทำบุญหลายอย่าง ทั้งบุญทำบุญวันพระ เป็นวันสำคัญที่ชาวพุทธเราได้นับถือ โดยเฉพาะทาน ศีล ภาวนา ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอน ตลอดถึงพระพุทธเจ้าท่านแนะนำเป็นหลักที่ดี คนครับ ครูบาอาจารย์ครับผม ได้ครองผ้า ได้เมตตาเข้าสู่อาสนะสงฆ์ จะได้ประกอบพิธี
เดี๋ยวจะมีฝาปิดอีกทีหนึ่งครับ ครูใส่นี่ครับผม ครับ เดี๋ยวผมจับให้คุณหยิบเลยครับ
ขณะนี้องค์หลวงปู่เสถียร ก็เมตตาบรรจุธรรมดา วันนี้ครูบาอาจารย์ที่มีข้อวัตรปฏิบัติในนามศิษยานุศิษย์หลวงตามหาบัว หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสาร์เรา มากมายหลายประการ
ฝานี่ใช่ไหม
แก้วได้
ตอนนี้หลวงปู่กำลังเมตตาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงที่โกศรับรอง เพื่อที่จะนำประดิษฐานด้านบนเจดีย์ หลังจากประกอบพิธีเสร็จ
เดี๋ยวเราติดตาม
ประกอบพิธีไหว้พระสมาทานศีล สวดพระพุทธมนต์ เมื่อสวดพระพุทธมนต์เสร็จแล้วก็จะเป็นการประกอบพิธีในการบรรจุอัฐิธาตุ ตลอดถึงนิมนต์พระสงฆ์ที่มากองบริวารผ้าไตรบังสุกุลและก็บริวาร
ผ่านไม่สวย
หลังจากนั้นก็นิมนต์ครูบานำพระบรมสารีริกธาตุมาด้วย เพื่อจะได้บรรจุบนเจดีย์ธาตุของคุณยาย แล้วก็นำประดิษฐานเป็นที่สักการะกราบไหว้สืบไป
เอาไปเอง สาธุเด้อ ให้ได้บวชเร็วๆ เอาสาธุเลย
จะสอบถามจากครูอาจารย์ภาคเมื่อวานว่า คุณยายนี่มีลูกทั้งหมดกี่คน โอ้ หนึ่ง ก็คือ 12 ปัจจุบันเหลือสองรูปคน
พี่สาวพระอาจารย์พรหมมา พี่สาวพระอาจารย์พรหมมา ญาติขึ้นมาบรรจุแล้ว
พี่น้อง พี่น้อง
ครับ อาจารย์เขียวนิมนต์มาบรรจุสักรูปสิครับ นิมนต์ท่านอาจารย์เขียว หลวงพ่อไพลินครับ
อยู่ตรงเต็นท์ประรำพิธีด้านหน้าไปเวียนรอบเจดีย์นี่แหละ เรียนเชิญเลย
ลุง อย่าเปิด เปิดได้ไหม
ปิดแล้ว ปิดแล้ว ปิดผนึกแล้ว
โอ้ย ทากาวแล้วเรียบร้อย
ซึ่งหลวงปู่อาจารย์
Jayanto bodhiyā ghare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhuttaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī labhantatthe padakkhiṇe.
อีกสองครั้ง ด้วยอำนาจผลบุญ ที่ท่านทั้งหลายอนุโมทนากับพระอาจารย์พงษ์ ขอพระ